สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TalelinkStory กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็ได้นำเรื่องราวเกี่ยวกับเกมสยองขวัญในสมัยของยุค Playstation ทู ที่กำลังจะได้กลับมารีเมคใหม่ขึ้นอีกครั้ง นั่นก็คือ Fatal Frame หรือ Project Zero ซึ่งเคยเป็นเกมผีสุดหลอนในตำนาน ที่ทำเอาผู้เล่นหลายคนต้องยอมแพ้ต่อความน่ากลัวในเกมนี้กันมาแล้ว และวันนี้แหละครับ ผมก็จะมาสรุปเล่าเรื่องเกี่ยวกับเกม Fatal Frame นี้ตั้งแต่ภาคแรกจนไปถึงภาค สาม กันเรียกได้ว่าจัดเต็มแบบไม่มีกั๊กกันเลย ซึ่งสำหรับในภาพของเกมเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยชัด หรือไม่ตรงกับที่ผมเล่าซะหน่อยนะครับ เนื่องจากว่ามันเนี่ยเป็นเกมที่นานมากๆแล้ว ภาพอาจจะแตกหรือเบลอจนไม่น่าดู ผมจึงไม่ได้นำมาใส่เอาไว้ในบางช่วง ยังไงก็ขอเน้นให้คุณผู้ชม รับฟังกันเป็นหลักแล้วกันนะ เอาละครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปฟังเรื่องราวเกี่ยวกับ Fatal Frame กันเลยดีกว่าครับ เรื่องราวก่อนเหตุการณ์ภาคที่หนึ่ง ก่อนอื่น เราจะต้องขอย้อนเหตุการณ์ไปตั้งแต่สมัยอดีต ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ภาคหนึ่งขึ้นมาก่อนนะครับ เพื่อความเข้าใจในสาเหตุและตัวละครมากขึ้น เรื่องราวเกิดขึ้นในคฤหาสน์หลังหนึ่ง ที่มีชื่อว่าคฤหาสน์ฮิมุโระ ซึ่งเป็นตระกูลขนาดใหญ่และทรงอิทธิพลอย่างมาก โดยตระกูลฮิมุโระนั้นจะมีพิธีกรรมโบราณที่สืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคน ซึ่งเป็นพิธีกรรมที่น่ากลัว นั่นก็คือพิธีกรรมเชือกบูชายัญ เนื่องจากว่าใต้คฤหาสน์ของตระกูลฮิมุโระเกิดมีประตูนรกตั้งอยู่ ทำให้ต้นตระกูลนี้เลือกที่จะทำหน้าที่ปกป้องประตูนรก เพื่อไม่ให้วิญญาณร้ายออกมา พิธีกรรมจะจัดขึ้นโดยเหล่านักบวชของตระกูลฮิมุโระ และจะนำพาเด็กมาเล่นยักษ์ไล่จับกัน โดยคนสุดท้ายจะกลายเป็นมิโกะ เด็กผู้บริสุทธิ์ที่สามารถหลบอำนาจของยักษ์ลงได้ เด็กคนนั้นจะถูกเลี้ยงดูโดยไม่ให้รู้จักกับโลกภายนอก เพื่อให้บริสุทธิ์ทั้งกายและใจ ในการกลายเป็นมิโกะเชือก เพื่อรอวันเข้าพิธีกรรมรัดคอ แขน ขา และถูกดึงโดยม้าให้ร่างกายขาดกระจุย จากนั้นก็นำเชือกไปปิดกั้นประตูนรก โดยเชื่อว่าวิญญาณอันบริสุทธิ์ของมิโกะเชือก จะทำหน้าที่ปิดผนึกประตูนรกต่อไปได้ ฮิมุโระคิริเอะ บุตรสาวของผู้นำตระกูลฮิมุโระ ได้กลายเป็นคนสุดท้ายในการเล่นยักษ์ไล่จับ และกลายเป็นมิโกะเชือก เธอถูกเลี้ยงดูอย่างปิดกั้น ไม่ให้พบกับใคร เธอได้พบกับแขกผู้มาเยือนของตระกูลฮิมุโระ และได้พูดคุยกันอย่างสนิทสนม คิริเอะเริ่มหลงรักและมีใจให้กับชายผู้นั้น ก่อนที่เรื่องจะแตกออก สุดท้าย ชายคนนั้นก็ได้ถูกฆ่าตาย ทำให้คิริเอะเสียใจและรู้สึกผิด ที่ทำให้ชายผู้เป็นที่รักต้องตายด้วย นั่นจึงกลายเป็นสาเหตุใหญ่ ที่เมื่อวันที่ทำพิธีกรรมมาถึง คิริเอะผู้มีจิตใจหม่นหมองไม่บริสุทธิ์อีกต่อไป ทำให้พิธีกรรมผิดพลาด ประตูนรกเปิดออกอย่างรุนแรง กระจกที่ผนึกประตูแตกออกเป็นห้าส่วน ทำให้เหล่าวิญญาณพยาบาทมากมาย ออกมาอาละวาดฆ่าคน ส่วนคิริเอะที่เจ็บปวดจากการถูกฆ่าในพิธีกรรม ก็กลายเป็นวิญญาณอาฆาตด้วย แต่ก็ได้ทิ้งส่วนที่เป็นวิญญาณบริสุทธิ์ออกมา ในร่างของเด็กผู้หญิง หัวหน้าตระกูลฮิมุโระ เมื่อทำพิธีกรรมไม่สำเร็จ จึงถูกครอบงำจนเสียสติ ไล่ฆ่าคนในคฤหาสน์ตายหมด ก่อนจะฆ่าตัวตายตาม เซ็นสังเวยวิญญาณไปกับประตูนรก ที่ไม่มีวันปิดผนึกได้อีกต่อไป Fatal Frame ภาคที่หนึ่ง ฮินาสกิมาฟุยุ ชายหนุ่มผู้มีพลังในการมองเห็นวิญญาณ ได้เข้ามาในคฤหาสน์ฮิมุโระคฤหาสน์ในตำนานที่มีเสียงเล่าลือถึงสิ่งชั่วร้าย เขาจำเป็นที่จะต้องเข้ามาเพื่อตามหาทากามิเนะจุนเซ ที่ปรึกษาสำนักพิมพ์ของเขาที่หายตัวไปในคฤหาสน์หลังนี้ ก่อนที่จะหายตัวไปด้วยอย่างไร้ร่องรอยทำให้น้องสาวของมาฟุยุที่มีชื่อว่าฮินาสกิมิกุที่มีเซนส์ในการมองเห็นผีเหมือนกัน ต้องออกตามหาพี่ชาย จนได้ไปพบกล้องของจุนเซ เพื่อใช้เป็นอาวุธในการปราบผี เนื่องจากผีในเกมเนี่ยจะแพ้แสงแฟลชและการถ่ายติดภาพทำให้พลังงานของพวกมันรวนนั่นเอง มิกุได้พบเจอกับสิ่งที่น่าประหลาด และวิญญาณอาฆาตมากมาย รวมไปถึงคิริเอะที่ปรากฏตัวให้เห็นบ้างในบางครั้งนำไปสู่การสืบหาเรื่องราวบางอย่างที่เธอเองก็ไม่อาจรู้ สุดท้าย มิกุได้รู้ว่ามาฟุยุ พี่ชายของเธอนั้นดันมีหน้าตาที่เหมือนกับคนรักของคิริเอะทำให้คิริเอะเลือกที่จะเก็บชีวิตของมาฟุยุเอาไว้ที่ขอบประตูนรก แต่มิกุต้องการที่จะนำตัวพี่ชายกลับไป จึงได้เกิดการต่อสู้กัน สุดท้ายคิริเอะที่พ่ายแพ้ก็ได้พบเจอกับคิริเอะในร่างบริสุทธิ์ และตั้งมั่นที่จะกลับไปปิดผนึกประตูนรกให้สำเร็จ โดยใช้เศษกระจกที่มิกุเก็บมาตลอดการเล่น และใช้กระจกจากเลนส์กล้อง เป็นชิ้นส่วนสุดท้าย คิริเอะบอกให้มาฟุยุกับมิกุหนีไป แต่มาฟุยุรู้สึกเห็นใจกับคิริเอะจึงเลือกที่จะอยู่ปลอบใจเธอไปตลอดกาล มิกุฟื้นขึ้นมาจากหน้าคฤหาสน์และก็ได้เห็นดวงวิญญาณทั้งหลายถูกปลดปล่อยเป็นอิสระไปนั่นเองครับ Fatal Frame ภาคที่สอง มิโอะและมายุ อามาคุระ สองสาวฝาแฝดได้มาเที่ยวลำธารในป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นที่ที่พวกเธอมาเล่นกันในอดีต ก่อนที่ทั้งสองจะหลงเข้าไปในหมู่บ้านมินาคามิ หรือหมู่บ้านลับแล และพบเจอกับวิญญาณผู้เคราะห์ร้ายที่จะเข้ามาทำร้ายมายุ แต่มิโอะได้พบกล้องในการโจมตี จึงได้นำมาใช้ในการไล่ผีได้ทัน เธอจึงเก็บมาใช้เป็นอาวุธตั้งแต่ตอนนั้น มายุได้เดินตามเสียงปริศนาจนเข้าไปยังบ้านของตระกูลคุโรซาวะตระกูลขนาดใหญ่ผู้ทรงอิทธิพลในหมู่บ้านแห่งนี้ และก็ได้รู้ความจริงจากบันทึกของเซอิจิโร่มาคาเบะว่าหมู่บ้านแห่งนี้นั้นมีพิธีกรรมบูชายัญเพื่อปิดประตูนรกอยู่ โดยจะต้องนำเอาฝาแฝดทั้งคู่มาบูชายัญหนึ่งคน นั่นก็คือให้แฝดน้องลงมือบีบคอฆ่าแฝดพี่เพื่อให้เกิดเป็นรอยผีเสื้อสีแดง ในตอนนั้นวิญญาณแฝดพี่จะเข้าสู่ห้วงอเวจี และปิดผนึกประตูนรกไป ส่วนแฝดน้องก็จะเป็นผู้รักษาประตูนรกสืบต่อมา โดยในสมัยก่อน ผู้ที่ถูกเลือกนั้นก็คือ มุสุกิกับอิซุกิ ชายฝาแฝดที่ไม่อยากฆ่ากันเอง จึงคิดจะพากันหลบหนี แต่เนื่องด้วยจากว่าในหมู่บ้านนั้นมีสาวฝาแฝดอีกคู่ที่เป็นเพื่อนกัน ที่ชื่อว่าซาเอะกับยาเอะ ซึ่งหากชายทั้งสองไม่ยอมบูชายัญ ซาเอะกับยาเอะก็จะเป็นเหยื่อรายต่อไป มุสุกิผู้เป็นแฝดพี่จึงยอมทำพิธีกรรมเพื่อให้อิซุกิผู้เป็นน้องฆ่าตาย เพื่อปกป้องซาเอะกับยาเอะซะ แต่สุดท้ายพิธีกรรมก็เกิดผิดพลาด อิซุกิพาซาเอะกับยาเอะหลบหนีไปยังทางลับของหมู่บ้าน ส่วนตัวเขาจะคอยคุ้มกันให้ แต่ทว่าซาเอะกลับพลาดท่าตกเนินทำให้ถูกจับตัวได้สำเร็จ และถูกจับนำมาประกอบพิธีกรรมสังเวยชีวิตคนเดียว จนนำไปสู่ความผิดพลาดสองครั้ง และความพิโรธของประตูนรกก็ได้เกิดขึ้นทำให้หมู่บ้านแห่งนี้ต้องคำสาปกลายเป็นหมู่บ้านสยอง ที่ปกคลุมไปด้วยมิติกลางคืนตั้งแต่นั้นมา อิซึกิเมื่อรู้ว่าซาเอะถูกจับตัวได้จึงผูกคอตายด้วยความรู้สึกผิด ส่วนยาเอะที่รอดออกไปก็ได้รับการช่วยเหลือจากเรียวโซมุนาคาตะผู้ติดตามของเซอิจิโร่มาคาเบะคนเขียนบันทึกพิธีกรรมสุดสยองนั่นเอง ก่อนที่ทั้งสองจะมีลูกด้วยกัน และลูกหลานของพวกเขาก็คือมาฟุยุกับมิกุ ตัวละครหลักในภาคแรกนั่นแหละครับ กลับมาที่เรื่องของมิโอะและมายุในตอนสุดท้าย มิโอะได้เข้ามาช่วยมายุจากการสิงสู่ของซาเอะที่กลายเป็นวิญญาณอาฆาต และก็ได้ปลดปล่อยซาเอะสำเร็จ ก่อนที่มายุเนี่ยจะขอให้มิโอะช่วยฆ่าเธอ เพื่อสานต่อพิธีกรรมนี้ให้จบ เพื่อปลดปล่อยดวงวิญญาณทั้งหลายให้ไปสู่สุคติครับจริงๆ แล้วเกมภาคนี้มีฉากจบหลายแบบมาก ทั้งดีและไม่ดี แต่ฉากจบแบบนี้จะเป็นเนื้อเรื่องที่ต่อไปถึงภาค สาม นั่นเองครับ Fatal Frame ภาคที่ สาม เรคุโรซาวะช่างภาพอิสระได้เกิดประสบอุบัติเหตุรถคว่ำทำให้คู่หมั้นของเธอที่ชื่อยูอาโซเสียชีวิต เรใช้เวลาฟื้นฟูจิตใจนานพอสมควร จนเธอสามารถรับงานได้ เธอได้เข้าไปถ่ายรูปยังคฤหาสน์หลังหนึ่ง และพบเบาะแสวิญญาณของยูคู่หมั้นเธอ ก่อนจะถูกวิญญาณสาวที่มีรอยสักทั้งตัวเข้าจู่โจม แต่เธอก็ตื่นขึ้นมาจากภวังค์ได้สำเร็จ เนื่องจากมิคุนางเอกจากภาคแรกที่เป็นผู้ช่วยเธอได้ปลุกเธอเข้าซะก่อน ซึ่งยูอาโซเนี่ยมีเพื่อนสนิทก็คือมาฟุยุพระเอกจากภาคแรกนั่นแหละครับทำให้พวกเขาสนิทกันกับมิกุ และเมื่อมาฟุยุตาย มิกุก็ได้มาอยู่กับเรและยูแทน ในทุกๆคืน เรจะฝันถึงคฤหาสน์ผีสิงที่เธอเพิ่งไปมา และถูกคุกคามจากผีสาวที่มีรอยสักด้วย เมื่อตื่นขึ้นมา เรก็จะพบว่ารอยสักในฝันนั้น มันเกิดขึ้นในร่างกายของเธอจริงๆทำให้เธอต้องรีบหาทางแก้ไขปัญหานี้ให้ได้ ในขณะเดียวกัน เคอามาคุระ เพื่อนสนิทของยูและมาฟุยุ ได้พบกับมิโอะหลานสาวของตนหลังจากที่หายสาบสูญไปหลายวัน ก่อนจะพาเธอกลับมาบ้านโดยไร้ซึ่งมายุ เนื่องจากว่าเธอตายในตอนจบภาคสองแล้ว หลังจากนั้นมา มิโอะก็ได้มีอาการแปลกไป รวมถึงเคก็ได้เกิดฝันประหลาดในคฤหาสน์หลังนั้นด้วยทำให้เขาต้องสืบหาสาเหตุ และพยายามรักษาหลานสาวของเขาให้ได้ เคได้สืบหาจนพบว่าทุกอย่างมีจุดเชื่อมโยงไปยังศาลเจ้าคุเซะสถานที่ที่เชื่อมโยงกับคฤหาสน์ในฝัน เขาจึงเข้าไปสืบหาวิธีแก้คำสาปให้มิโอะจนได้ไปพบเจอเข้ากับกล้องของอากิโตะและส่งมันมาให้ยูเพื่อขอความช่วยเหลือ โดยที่ไม่รู้เลยว่ายูนั้นเสียชีวิตไปแล้ว เมื่อเรได้พบเข้ากับจดหมายของเคทำให้เธอสัมผัสกับกล้องใบนั้น และพบเบาะแสถึงโยชิโนะหญิงสาวคนหนึ่งที่มีรอยสักเช่นกัน เธอจึงไปหาและก็พบกับจุดจบที่ว่าหากรอยสักขึ้นทั้งหมดของร่างกายเมื่อไหร่ คนคนนั้นก็จะกลายเป็นขี้เถ้าในเวลาต่อมา และเข้าไปสู่โลกของวิญญาณในคฤหาสน์นั่นเอง เลจึงพยายามหาทางที่จะกำจัดคำสาปนี้ให้เร็วที่สุด มิกุที่ถูกดึงคำสาปไปด้วย ก็ได้ฝันเห็นพี่ชาย และตามพี่ชายไปจนไม่ตื่นจากฝันอีกเลย เคมาพบกับเรเข้า และรู้ความจริงว่ายูได้ตายไปแล้ว เขาจึงช่วยกันรวบรวมข้อมูลทั้งหมดที่เจอมา รวมถึงนิมิตที่เรได้เห็นด้วย ก่อนจะสรุปได้ว่าผีสาวรอยสักตนนั้น มีชื่อว่าเรกะยูคิชิโร่ ร่างทรงจากศาลเจ้าคูเซในอดีต ซึ่งในสมัยก่อนนั้นศาลเจ้าแห่งนี้จะมีพิธีกรรมรูปแบบหนึ่งที่เรียกว่า พิธีกรรมเจาะวิญญาณ โดยสาเหตุก็เพราะว่าความโศกเศร้าและความเจ็บปวดจากการสูญเสียคนที่รักทำให้เส้นแบ่งของโลกวิญญาณกับโลกมนุษย์ได้เปราะบางลง และเพื่อไม่ให้โลกทั้งสองทับซ้อนกันเกิดขึ้น หน้าที่ของมิโกะในศาลเจ้า จึงต้องทำพิธีกรรมโดยการรับรอยสัก โดยการรับรอยสักจากผู้คนที่มาสักการะไปเรื่อยๆ จนกว่ารอยสักจะเต็มตัว และค่อยให้มิโกะรับใช้ พาตัวไปตอกลิ่มผนึกที่ห้องแห่งหนาม เพื่อให้มิโกะคนนั้นได้พักอย่างสงบ และรับความโศกเศร้า ความเจ็บปวดมาไว้แทน เพื่อตึงโลกของทั้งสองเอาไว้ แต่ทว่าเรกะได้รักใคร่กับหนุ่มที่มีชื่อว่าคานาเมะโอโตสุกิทำให้คานาเมะทำใจที่จะทิ้งเรกะไม่ได้ เขาจึงแอบเข้าไปหาเรกะในห้องแห่งหนาม เมื่อพบกับเรกะก็ดีใจมาก แต่ทว่ากฎของศาลเจ้านั้นไม่ให้ใครเข้ามาย่างกายในที่แห่งนี้ พวกบรรดาผู้คนในศาลจึงรู้เข้า และฆ่าคานาเมะต่อหน้าเรกะทำให้เรกะนั้นปลดปล่อยความเจ็บปวดและความอาฆาต กลายเป็นวิญญาณร้ายที่แผ่ขยายคำสาปไปนั่นเอง เคสันนิษฐานว่าสาเหตุที่เรกะอาละวาดได้ น่าจะเป็นเพราะตอกไม้ได้หลุดออก จึงพาตัวเองเข้าสู่ฝันนั้น และตามหาตอกลิ่มเพื่อจะนำไปผนึกเลกะได้ดังเดิม แต่ความจริงแล้ว เลกะยังคงถูกตึงเอาไว้อยู่ทำให้เคสันนิษฐานผิดพลาด และถูกฆ่าตายในที่สุด เมื่อตื่นขึ้น เลพบว่าร่างของเคกลายเป็นขี้เถ้าไปแล้วทำให้เธอตัดสินใจเข้าไปในฝันอีกครั้ง เพื่อจบเรื่อง และก็ได้ต่อสู้กับเลกะจนชนะมาได้ เลได้จัดการทำพิธีส่งวิญญาณสู่โลกหน้า เพื่อให้ทุกวิญญาณได้หลุดพ้นจากความทุกข์ ก่อนที่เธอจะได้พบกับยูอีกครั้ง และขอตามเขาไปที่โลกหน้าด้วย แต่ยูกลับไม่ให้ไป เพราะถ้าเรไป ตัวเขาจะสูญสลาย ก่อนจะดูดเอารอยสักต้องคำสาปจากตัวเธอ และหายไปในโลกหน้านั่นเอง เลตื่นขึ้นแล้วก็พบว่ามิกุเองก็ตื่นด้วย ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง และทำให้ทั้งสองได้รู้ถึงคุณค่าของการมีชีวิตอยู่ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการสรุปเนื้อหาของเกม Fatal Frame ทั้ง สาม ภาค แต่อันที่จริงเนี่ย เกมนี้ยังไม่จบนะครับ เพราะยังมีต่ออีก สอง ภาค ซึ่งผมขอพักไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวจะตามมาทีหลังครับ โดยถ้าหากใครที่ชอบคลิปอะไรแบบนี้ ก็ขออย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง TalelinkStory หน่อยนะครับ และคลิปหน้าเราจะเอาเรื่องอะไร มานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีก โปรดติดตามชมกันได้ใน TalelinkStory เรื่องเหล่านี้มีอยู่ว่า คลิปนี้เราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ